ก็ขอทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามี ของหายากของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครมาให้ชมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็น ผ้าเช็ดหน้านะครับ ผ้าเช็ดหน้าหรือว่าผ้ายันนะครับใน งานฉลองสมณศักดิ์ ที่พระภาวนาโกศลเถระนะครับ ที่ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำท่านได้เลื่อนชั้นเป็นเจ้าคุณชั้นสามัญนะครับ ในปี 2493 นะครับ เขาบอกว่า ผ้ายันรุ่นนี้นะครับ สร้างก่อนพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะครับ สร้างพร้อมกันกับล็อกเก็ตรุ่นแรกของท่านนะครับ บางข้อมูลก็บอกว่าสร้างที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็บางข้อมูลก็บอกว่ามีผลิตที่ไทยด้วยนะครับ แต่ว่าถ้า ชิ้นไหนที่เป็น วัตถุมงคลที่ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนั้น การสกรีนนะฮะ การสกรีน จะเป็นสีเขียว แล้วก็มีความคมชัด ประมาณนี้นะครับ อันนี้ซูมให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตัวจริงนะครับผ้ายันรุ่นแรกของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ว่ากันว่านี่มีความหายากชนิดเดียว มีความหายากไม่น้อยไปกว่าพระผงของขวัญรุ่นแรกเลยนะครับผมเพราะว่า สร้างน้อยนะครับ น่าจะไม่เกิน500ผืนนะครับสำหรับผ้าเช็ดหน้า รุ่นแรกนะครับ ตามฟอนต์ตัวหนังสือหรือตามใบหน้าของหลวงปู่นี่นะครับ มีความคมชัดมากนะครับ สังเกตดู วงกลมที่เป็นรูป อ้อมหลวงปู่นะครับนี่ เขาจะมีเส้นซ้อนเหมือนสองขอบซ้อนกันนะครับ แล้วก็ตามตัวหนังสือ แบบนี้นะครับนี่ ถ้าดูดีๆเนี่ย เราจะเห็นเม็ดตาหลวงปู่ด้วยนะครับเห็น แววตาของหลวงปู่นะครับ ถ้าเป็นของเกที่เขาสกรีนมาก๊อปปี้มาเนี่ยมันจะเบลอนะฮะตัวหนังสือเขาจะไม่ชัดขนาดนี้นะครับ และจุดที่สำคัญที่สุดนะฮะในการพิจารณาผ้ายันของหลวงพ่อสดรุ่นแรกนะฮะ นั่นก็คือตะเข็บนะฮะตะเข็บจากการเย็บอย่างนี้นะครับเนี่ย เขาเรียกว่าเก็บขอบเก็บงานอย่างนี้ต้องมีทุกมุมนะครับเนี่ย ต้องมีทุกมุมนะครับเนี่ยเป็นตะเข็บ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีรูปตาปรัม ตาประทับนะฮะสมณศักดิ์นะเป็นรูปพัดยศ ของหลวงปู่อย่างนี้นะฮะ อันนี้ให้ดู โดยรวมนะฮะ โดยรวมเนี่ยเป็นยันผืนสี่เหลี่ยมนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับความเก่าเนี่ย60 กว่าปีเห็นจะได้นะฮะ ก็ถือว่า ลูกศิษย์ได้สร้างเอาไว้ ให้หลวงพ่อไว้แจกในงานฉลองสมณศักดิ์ ที่ท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์พัดยศที่พระภาวนาโกศลเถระนะครับ ปี 2493 นะครับ ก็ถือว่า หาตัวจริงยากพอสมควรนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้ นะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ส่วนเรื่องของ ราคาก็ ราคาเนี่ย อันนี้ก็อยู่ที่ความสวยนะฮะ ถ้ามีความสวยมีความ เอาไม่ผ่านการใช้มานะฮะก็จะอยู่ ก็เห็นเปลี่ยนมือกันล่าสุดในหลักหมื่นครับหลักหมื่นต้นๆนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าราคาในยุคปัจจุบันนี้เขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าบูชามานานแล้วครับ ถือว่าได้โอกาสก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้ให้ทุกท่านได้ศึกษา ร่วมกันนะครับ หากท่านใดมี ผมก็รับเช่านะฮะส่งมาให้ชมทางข้อความ ช่องทาง Facebook นะฮะแฟนเพจนะครับ ก็เอามาชมกันได้นะฮะ ครับผมวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม ทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ ถ้าโอกาสหน้ามี วัตถุมงคลมีพระเครื่องรุ่นต่างๆ ก็จะได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ